ท่าดิบก่อนนะคะ
ตามใจครู
เออ ตามใจนักเรียนตามใจครู
เรียนเป็นคน
ก่อนก่อนก่อนจะขึ้นเพลงมันจะมีมันจะมีท่าเกิดมันจะเป็น
เพลงดอกคูณ
สองสาม ห้าหกเจ็ดแปดจะเป็นสี่เซตนะคะ พอพอพอเซตที่สี่เราจบมานี่ก่อนที่เราจะขึ้นอีกนิดนึงมันจะก้าวหนึ่งสอง สองมันจะ
ในปากให้เขาแน่เขาบ่ได้ยิน
มันจะเป็นขึ้นสี่สี่เซตพอพอพอจบนี้เราจะเก้าสองแล้วมันก็จะขึ้นท่าดอกคูณซูนใจพอดีค่ะ เอาท่าดิบไหมคะ อ่าแล้วที่หนึ่งค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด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 แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกห้าแปดหนึ่งเริ่มใหม่ห้าสี่ห้าแปดนะคะ ดนตรีมาดนตรีมาเลยค่ะ